สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป5 ในหน้าที่ 79 นั่นเองนะคะ วันนี้มาเริ่มกันที่ข้อที่ 3 ค่ะ เขาบอกว่าโจทย์บอกว่ายังไง โจทย์บอกว่าให้เขียนอักษรย่อของคำเต็มต่อไปนี้ ก็คือฝั่งเนี้ยเขาให้คำเต็มเรามาแล้ว แต่ว่าเรามีหน้าที่ต้องไปเขียนเป็นอักษรย่อนั่นเองนะคะ เหมือนอย่างเช่นเราเห็นข้อที่ 1 ใช่ไหมคริสตศักราชนะคะ คริสตศักราชใช่ไหมถ้ามาเขียนเป็นอักษรย่อคืออะไรคะ ก็คือคศคอควายจุด แล้วก็สศาลาจุดแบบนี้นะคะ เหมือนพอจุดสจุดที่มาจากคำว่าพุทธศักราชนั่นเองนะทุกคนน่าจะรู้จักอักษรย่อเนาะหรือการเขียนคำเต็มให้มันสั้นลงนั่นเอง ทีนี้ข้อที่ 2 ค่ะ มิถุนายนหรือว่าเดือนมิถุนายนนั่นเอง ทุกคนคิดว่าเวลาเราย่อเราต้องย่อยังไงมจุดยอจุดได้เลยไหมคะ ไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะไปสับสนกับเมษายน เพราะฉะนั้นถ้าจะให้เป็นมิถุนายนค่ะ ต้องใส่สระอิเข้าไป เป็นเดือนมิยอ ต่อไปข้อที่ 3 อันนี้น่าจะคุ้นเคยกันดีค่ะ เด็กชาย เด็กชายคืออะไรคะ ดอจุดชอจุด แล้วถ้าเป็นเด็กหญิงล่ะ เด็กหญิงก็จะเป็นดอจุดและยอยอผู้หญิงนะคะ จุดนะ โอเค อ่ะ แล้วถ้าเป็นข้อ 5 ล่ะคะ นางสาว นางสาวก็คือ มีใครเคยเห็นไหมอันนี้ นางสาวก็คือนอจุดสอจุดนะคะอ่ะแล้วถ้าเป็นโรงเรียนล่ะ โรงเรียนต้องเขียนจุดแบบไหน ใครยังไม่รู้ ทุกคนอย่าสับสนนะคะ มันไม่ใช่รอจุดรอจุดแบบนี้นะ มันคือรอเรือ2ตัวต่อกันค่ะ รอเรือ รอเรือ แล้วค่อยจุดทีเดียว เป็นคำว่าโรงเรียนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรอเรือ2ตัวแล้วค่อยจุดเนี่ย มันหมายถึงโรงแรมได้ด้วย เพราะฉะนั้นทุกคนก็ดูจากชื่อเอาแล้วกันเนาะ ถ้าสมมุติเป็นรอจุด รอเรือ รอเรือจุด แล้วเป็นชื่ออะไรแปลกๆ แล้วมันไม่น่าจะเป็นชื่อโรงเรียน ก็แปลว่ามันเป็นชื่อโรงแรม แค่นั้นเองนะคะ ต่อมาข้อที่ 7 ค่ะ คณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีใครฟังข่าวเนี่ยน่าจะย่อ น่าจะเคยได้ยินตัวย่อ เขาเรียกว่าอะไรคะ ครม.นะคะ ครม.เขียนไงจุดอย่างนี้นะ ครม.นะคะ แล้วค่อยจุดทีเดียว ต่อไปสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือที่เรียกว่าสส ใช่ไหม ก็คือสเสือจุดและสเสือจุดค่ะ สส ต่อมาผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียนหรือว่าเราเรียกว่าอะไรเอ่ย ผอ.ใช่ไหมคะ ผอ.คือผู้อำนวยการ ดังนั้นโรงเรียนก็ต้องย่อเป็นอะไรคะ เมื่อกี้ย่อมาแล้ว รอรอใช่ไหม อ่ะ ก็จะเขียนตัวย่อได้เป็นผอ.จุดผู้อำนวยการตามด้วยโรโร จุดนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ต่อไปค่ะ อันที่ 10 7นาฬิกาถ้าเป็นคำอ่านเต็มคือ 7 นาฬิกา แล้วถามว่าอักษรย่อคืออะไรอะอักษรย่อนะคะก็คือ 7.00 ใช่ไหมน จุดค่ะอันนี้ก็คืออักษรย่อนะคะว่า 7.00 นจุดหรือเรียกว่า 7 นาฬิกาได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ทุกคนไปดูกันต่อข้อที่ 4 ค่ะ เขาบอกว่าให้นำอักษรทางขวามือมาใส่นะคะ ข้อความทางซ้ายมือที่มีความสัมพันธ์กันนะคะ ทุกคนคิดว่าควรดูฝั่งไหนง่ายกว่า ระหว่างดูคำเต็มหรือดูตัวย่อ คิดว่าดูตัวย่อน่าจะง่ายกว่านะ ทุกคนดูตัวย่อนะคะ ฟังตัวย่อนะกอไก่นะคะ คือกฟผกไก่ต้องเป็นการอะไรสักอย่าง ฟค่ะ ฟคือไฟฟ้า ส่วนพสำเภาคือภูมิภาค ดังนั้นกอไก่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนำมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะได้ตามนี้ถูกไหม ต่อไปนะคะ ข้อขอไข่ ขอไข่ทุกคนเห็นไหมเลข8จุดใช่ไหมคะ 8.15 แล้วนอหนูจุด นอหนูจุดคืออะไรนะ นอหนูจุดคือนาฬิกาใช่ไหมคะ นาฬิกา เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการบอกเวลาค่ะ 8:15 นาทีนั่นเอง ข้อขอไข่ 8:15 นาทีหาซิอยู่ฝั่งไหน อยู่ตรงนี้ก็นำมาใส่ได้เลยนะคะ 8:15 นาที ต่อไปคอควายค่ะ คอควายคืออะไร คอควายคือกทม อันนี้ง่ายนะ อันนี้ง่ายมาก กทม คืออะไรคะ กรุงเทพมหานคร ถูกไหม ต่อไปค่ะ งองู ปตท. ทุกคนอาจจะคุ้นในกรณีที่เป็นชื่อปั๊มน้ำมัน แต่จริงๆแล้วปตท.ย่อมาจากการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยนะคะ เขียนไปตรงนี้นะ ปตท. ปก็คือปินะคะ ตอโตนะคะ โตเลียม ปิโตรเลียม นั่นเองนะ ส่วนททหารคือไทยค่ะ ต่อไปข้อจอจานค่ะ กสท.กสท.นะคะ กไก่การแน่นอนถูกไหมนะคะ แล้วก็สคือสื่อสารค่ะ ส่วนทคือไทยนะคะ จำไว้ทข้างหลังส่วนมากจะเป็นไทยนะคะ กสท.ก็คือการสื่อสารแห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะอ่ะขีดขีดขีดออกให้หมดเลยใช้ไปหมดแล้วอ่ะยังไม่หมดเลยชอชิงนะคะ ทีนี้ไปดูกันต่อมีหน้าฝั่งนี้ด้วยอ่ะดูชอช้างค่ะ ชอช้าง ชอช้างคือชอช้างมอม้าจุด ชอช้างมอม้าจุดคือคำว่าชั่วโมงนะคะ ทุกคนมันคือชั่วโมงนะ เพราะฉะนั้นเอามาใส่ตรงนี้นะคะ และถ้าซอโซ่ล่ะ อบจ.จุด อบจ.ย่อมาจากอะไรเอ่ย อบจ.ย่อมาจากองค์การบริหารส่วนจังหวัด เปิดกลับไปหน้า 79 ใหม่นะคะ ข้อสุดท้ายนะ ก็จะได้ซอโซ่มาใส่ตรงคำว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั่นเองนะคะ ต่อไป แล้วถ้าเป็นตัวชอเชอล่ะคะ ที่เป็น 5.5 แล้วก็กกจุด ย่อมาจากอะไรเอ่ย 5.5 กก ก็คือ 5 กิโลกรัมกับ 5 ขีดนั่นเองนะคะ อันที่สุดท้ายเลยยอหญิง ยอหญิงคืออะไรเอ่ยยอหญิง ยอหญิงคือ 9 ใช่ไหมคะกมขีดทับชมเอ้ยชมคือชั่วโมงแน่ๆ เพราะฉะนั้นขีดทับต้องอ่านว่าอะไรคะ ทับต้องอ่านว่าต่อนะ ก็จะเป็น 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะนำยอหญิงมาใส่ตรงนี้ เฮ้ย เห็นเหลือช่องนึงคืออะไรเอ่ย ก็คือฉอชิงใช่ไหมคะ ที่เขาจะเป็นแบบนี้ 10.05 มจุด มจุดย่อมาจากเมตรค่ะ เพราะฉะนั้นเขาอ่านว่า 10 เมตร 5 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ หน้าที่ 79 ใช่ไหม ข้อ 3 และข้อ 4 ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนข้างล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการคัดลายมือเนาะ ดังนั้นนะคะเราก็กลับมาเจอกันใหม่ในแบบฝึกหัดที่ 10 ใน EP ต่อไปค่ะ อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe เราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย